นมัสการครับพระอาจารย์ครับได้ข่าวว่าพระปางเปิดโลกปางจักรพรรดิที่อาจารย์ไปถวายที่อำเภอฮอดเขาไปเจอเรื่องมาครับ มันเรื่องอะไรครับพระอาจารย์ฮะ
คืออย่างนี้ฮะเจ้าวาดท่านเจ้าวาดไม่ได้เล่าฟังแต่ว่าองค์ที่คนที่พามาไปให้ถวายพระเจ้าวาดเนี่ย
ครับ
วัดอินทรามเนี่ย
อือฮึ
บอกว่าพี่รู้ไหมเจ้าอาวาสเนี่ยเขาป่วยอยู่
อือฮึ
แล้วเขาไม่สบายแล้วก็พอเขาฝันว่าเขาได้พระองค์หนึ่งยืนอย่างเงี้ยยืนลักษณะยืนอย่างเงี้ย พอฟื้นขึ้นมาเขาได้ข่าวนี้เขาดีใจทำให้เขาดีขึ้นเยอะเลยแล้ว
ครับผม
ก็เป็นปิติเป็นมือหมายที่ดีเขาบอกว่าดีแล้วเขาก็ดีใจมากอ่ะ
อือฮึ
อันที่หนึ่งอันที่สอง เพื่อนเอามาที่ไปร่วมถวายพระ ก็ ไปร่วมถวายวันนั้นอ่ะพอตกเย็นมาเฮ้ยหลวงพี่ผมมีโชคข่าวดีอะไร พระที่ไปถวายวันนี้ผมได้ออเดอร์มาโดยไม่รู้ตัวว่าเยอะด้วยจำนวนพอสมควร
โอ้
เอามีหลายหลายเรื่องที่ดีๆ
ครับ อาจารย์ครับแล้วใครที่มาร่วมบุญกับพระอาจารย์ฮะแล้วที่ว่าเขา
แล้วก็อีกคนหนึ่งคือพระที่ป่วยคือถ้าดูดวงนะไม่ดี
ครับผม
ไม่ดีก็คือโอกาสที่จะรอดระยะต่ำมาก
อืม ครับ
บอกงี้นะ
ฮะ
พอเข้ามาถวายมาก็พอดีเพราะที่ ครูหมอญาติเขาเนี่ยเป็นหมอ ศัลยกรรมมาหามาก็คุยหมอก็ดูดวงเสร็จเรียบร้อยบอกว่าไม่ดีเท่าไหร่ อันตราย หมอบอกว่าเรื่องพวกนี้มันไม่พูด เสร็จเรียบร้อยหมอก็บอกอย่างนี้ละกันโยมเขามีโอกาสที่จะรอดได้ก็คือให้อธิษฐานพระ ให้ร่วมทำบุญสร้างพระรุ่นนี้กัน
อื
แล้วก็เอาผ้า
ม
ห่มพระไปให้
อือฮึ
อธิษฐานแล้วก็อธิษฐานมาดีอธิษฐานมาจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไร
ครับผม
เขาก็ร่วมทำบุญมา พอทำบุญมาก่อนที่ไปถวายพระเนี่ยเขาอธิษฐานเรียบร้อยจากที่เข้า
อ๋อ
ICU อยู่
อือฮึ
ออกมากลับบ้านเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์ครับ นี่คืออานิสงส์ในการสร้างพระและการ
อันนี้สงด้วยเกิดพระองค์นี้มีเป็นปางเปิดโลกนะเปิดจาก
ทำไมถึงชื่อปางเปิดโลกเหรอครับพระอาจารย์
พระพันปางเปิดโลกคือพระพุทธเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์ไง
เลยเกิดการตักบาตรเทโวเนี่ยเหรออาจารย์
เทโวใช่ใช่แล้วพอดีวัดเนี่ยคือพระองค์เนี่ยมันมีปัญหาตั้งแต่แรก ตอนจะ ตั้งพระเนี่ยเจ้าภาพเขามีวัดที่เชียงใหม่เหมือนกัน เขาอยากว่าคนนี้เขาอยากไปถวายที่เชียงใหม่
อือฮึ
แต่ว่าวัดไหนก็ได้เขาไม่เรียกอะไรแต่ว่าทีแรกเขาไปวัดนั้นน่ะไอ้ตัวเจ้าอาวาสพูดทะแม่งทะแม่งมาบอกเฮ้ยโยมไปเช็คดีๆพี่เพราะว่ามันทะแม่งทะแม่งนะวัดนี้
อือฮึ ครับผม
เขาก็ไปเช็คเขาเพื่อนเขาบอกว่าพระวัดเนี้ยไม่มีใครเข้า
อืม
เอาไปถวายทำไมมาไหว้ไม่มีใครไหว้
อือฮึอือฮึ
มันก็เลยติดต่อโยมที่เป็นอดีตเลขาจังหวัดเชียงใหม่
ครับผม
เขาบอกโยมจัดการให้วัดเนี้ยนี่ว่าโอเคที่ไหนก็ได้ขอให้เป็นวัดที่ดีแล้วกัน
อือฮึ
บอกว่าผมเพื่อใครดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเพราะคนที่คือคนสร้างพระ
อืม
ครูบาศรีวิชัยที่หน้าวัดพระสิงห์
อ๋อ
แล้วมาเป็นคนปั้นเอง
ครับผมโอ้โฮ
องค์วัดพระสิงห์นะมาเป็นคนปั้นเองนะ
ครับผม
แล้วองค์นี้มันก็ปั้นเองเพราะว่าเจตนามาบริสุทธิ์ไง
โอ้โห ครับ
ปั้นไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรกับใครหรอก
ครับอาจารย์ฮะ
แล้วก็ไม่คิดจะเอาตังค์ใครด้วยพวกนี้
อ่าฮะ สาธุครับพระอาจารย์ครับ
ก็ แล้วก็แกออกมาแล้วก็ดีใจ
อือ
เกิดนั่นเอง
เป็นพระองค์แรกที่วัดนี้เขาได้รับใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ไม่ใช่ฮะเขาอยากได้องค์นี้อยู่แล้ว
เขาอยากได้ปางนี้อยู่แล้ว
ใช่แล้วเขาพอเขาได้เขาก็ปิติเลย
อ๋อเกิดปิติ
พอเขาตั้งใจเอาพระองค์เนี้ยนำ
โอ้โห ครับ
เวลาตักบาตรเทโวแล้ววัดนี้เป็นวัด้แรกที่ตักบาตรเทโวของอำเภอฮอด
โอ อาจารย์ถ้ามันโหไม่มีอะไรบังเอิญนะพระอาจารย์
ก็มันบุญไม่ใช่บุญ
ครับผมครับผม
ตัวเจ้าภาพเขาก็ดีใจเพราะทุกคนไปเนี่ยไม่ได้ไอ้นั้นแล้วก็ถวายเงินก็อีกหลายหมื่น
อืม ครับผมครับผม
3-4 หมื่นบาท
ครับ โอ้แล้วเจ้าว่านี่ก็จากอาการป่วยก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นเยอะ เขาก็บอกเขามาเล่าเองว่าผมมาลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยผมดีขึ้นเยอะเลย
ด้วย อืม ครับผม โอ้โหจากอานิสงส์พระปางเปิดโลกนี่นะพระอาจารย์
ก็บอกให้เขาดีบูชาดีๆภาวนาดีๆ
อือฮึ
ถ้ามีอะไรก็บอกมา
สาธุครับพระอาจารย์ครับ